สวัสดีค่ะคุณจ๊อบ
สวัสดีครับ
ให้พูดถึงเพลงหัวใจผมว่างหน่อยค่ะที่ใช้ประกวดในรายการ
ครับเพลงหัวใจผมว่างเนี่ยก็ต้นฉบับก็เป็นของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับ หลายๆคนน่าจะจำเพลงนี้ได้นะครับก็มาอยู่ในรายการดวลเพลงดังเนี่ยก็จะมีผู้แข่งขันมาแข่งเพลงนี้สามคนนะ ที่ครูจำได้ชัดๆก็จะมีมีสองคนที่น่าสนใจก็คือคนแรกเนี่ยโอ๊ต โอ๊ตนี่น้องโอ๊ตจะมาจากสปปลาวนะครับสำเนียงการร้องหรือการพูดเนี่ยเขาจะก็จะเป็นคนฝั่งสปปลาวนะครับจะมีความเป็นหมอลำลูกทุ่งอีสานอินดี้เลย
ค่ะ
นะครับพอมาอยู่ในเพลงหัวใจผมว่างก็ ก็ต้องปรับดนตรีให้เข้ากับกับตัวเขาสำเนียงของเขาหรือแม้แต่เนื้อร้องนะครับซึ่งอของโอ๊ตเนี่ยพออยู่ในรายการก็ ครูก็ใช้วิธีให้เขาร้องปกติเนี่ย ครึ่งเพลงพอโซโล่เนี่ยพอโซโล่ปุ๊บก็จะมีเสียงพวกเสียงโหวเสียงแคน
ค่ะ
ที่เป็นเครื่องดนตรีอีสานใส่มาปุ๊บ ก็เปลี่ยน rhythm ที่เป็นเป็นลูกทุ่งอีสานนะครับ แล้วมีการเปลี่ยนเนื้อใหม่ก็คือจากผมก็เป็นอ้ายคุณก็เป็นเจ้าอะไรเงี้ยก็ รายละเอียดก็ครูก็เป็นคนเขียนเนื้อให้เขาแล้วก็ให้เขาซ้อมดู แล้วก็เขาก็ทำออกมาได้ได้โอเคเลย
ค่ะเท่ากับเพลงนี้คุณจ๊อบได้เป็น
นะครับ
music design ทั้งดนตรีแล้วก็คำร้องด้วย
ครับ ใช่ใช่ ก็เพลงนี้ครูก็เป็นเป็นดีไซน์ทั้งดนตรีทั้งร้องให้เลยนะครับ
วิธีคิดสมมติว่าถ้าเจอเจอนักร้องอย่างโอ๊ตเนี่ยค่ะในเมื่อหัวใจผมว่างอ่ะต้นฉบับคนจะติดภาพกับ
ครูสุรพล
ครูสุรพลแล้วพอเอามามาเปลี่ยนเป็นแบบแนวโอ๊ตเนี่ยค่ะวิธีคิดของคุณจ๊อบ
ใช่ใช่ อ่า วิธีคิดก็คือถ้าสมมุติเราเจอผู้เข้าแข่งขันหรือนักร้องที่เป็น ที่เขาไม่ได้มีความเหมือนต้นฉบับเลยเลยโดยสิ้นเชิงแต่ว่ามีตัวตนของตัวเองเช่นร้องก็เป็นเป็น ภาษาบ้านเลยภาษา ภาษาลาว
ค่ะ
สปปลาวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองไปถึงว่าเออต้นแบบของ นักร้องที่เป็นหมอลำเช่นใครเช่นไหมไทย
ค่ะ
เราก็นึกว่าถ้าไหมไทยมาร้อง หัวใจผมว่างเนี่ยไหมไทยก็จะร้องเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นดนตรีก็ต้อง support ไหมไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็ครูก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้าลักษณะเหมือนไหมไทยคุณไหมไทยเนี่ยมาร้องเนี่ยดนตรีมันต้องเปลี่ยนการร้องก็ต้องเปลี่ยนไหมไทยก็จะร้องในภาษาบ้านตัวเองที่ตัวเองถนัด ก็ลักษณะเดียวกันนะครับของโอ๊ตก็เลยออกมาเป็น แบบแบบที่ครูดีไซน์ให้ก็เท่ากับว่าเราจะได้ฟังเพลงหัวใจผมว่างนะครับในแบบคล้ายๆคุณไหมไทยนะครับโดยถ่ายทอดโดยน้องโอ๊ต
ใจผมว่างคงเสร็จเพียงตั้งใจไล่หากมาจองกันช้าไปคุณจะเสียใจที่ ได้ห้อง หากคุณมาช้าคนอื่นเข้าคว้าใจผมไปครองถ้าหากคุณพลาดอยากเป็นเจ้าของแล้วคุณก็ต้องเสียดาย จองรับรองได้นั้น อ้ายบริการรับใช้บ่ได้แน่นายอยากกินสะตอนยามฮ้อนสิตักให้เจ้าเมื่อยเจ้าปวดได้นวดให้ไว้ให้เจ้าเป็นนายใจอายหัวใจไอ้วางให้เจ้ามานั่งตรงกลางให้เจ้าชี้นิ้วใช้งานแล้วแต่เจ้านั้นสิบูหรือผม ไอ้ขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ไอ้นิยมถ้าหากเหมาะสมแม่นหลายมาจองใจอ้าย เด้อ
โอเคเลย ยังไม่ครูเราเริ่มเริ่มใหม่ส่วนเจ๊หวีเนี่ยวันที่มาออดิชั่นเนี่ยเจ๊หวีเป็นคน วันที่มาออดิชั่นเนี่ยเจ๊หวีจะแต่งแต่งตัวแบบทั่วไปเป็นผู้ชายมันก็คือปกติอะถ้ามองภายนอกไม่พูดอะไรเนี่ย เราจะนึกว่าผู้ชายคนหนึ่งเดินมาร้องเพลงให้เราฟังและเจ๊หวีเนี่ยก็จะร้องเหมือน นึกถึงครูสุรพลเลย
ค่ะ
ครูสุรพลที่ที่เป็นปัจจุบันเสียงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เราทีนี้เนี่ยเราก็พอคุยไปคุยมาเนี่ยเขาเริ่ม แสดงออกตัวตนก็คือ เขาเป็นช่างแต่งหน้าของน้องจ๊ะ น้องจ๊ะอาสยามนะครับแล้วเขาชอบ
ค่ะ
แต่งตัวหรือเต้นหรืออะไรแบบประมาณประมาณนางโชว์ในทิฟฟานี่หรืออาคาซ่าพอคุยไปพอถามไปถามมาเนี่ยก็เขาก็บอกว่าเขาอยากแต่งตัวเป็นผู้หญิงสวยๆนะครับซึ่งก็แสดงว่าเจวีเนี่ยชอบชอบคล้ายๆประมาณทิฟฟานี่อาคาซ่าชอบเต้นนะครับเป็นเป็นสนุกสนุก ครูก็เลยให้เขาเนี่ยร้องเป็นปกติในในเสียงของเขาซึ่งคล้ายครูสุรพล ไปครึ่งเพลงแล้วพอโซโล่ปุ๊บก็เปลี่ยนดนตรีให้เร็วขึ้นแล้วก็เขาให้เต้นให้เต้นให้เต็มที่เลยแล้วก็ โชว์ความเป็นตัวเองออกมานะครับก็ สนุกดีถ่ายทอดออกมาซึ่งเราจะเจอกันในห้องซ้อมก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ วันจริงเนี่ยเราก็มาซ้อมกันที่สตูช่อง เจ็ด เอช ดี ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง ชี้นิ้วใช้งานแล้วแต่คนนั้นจะดูหรือผม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยมถ้าหากคุณเห็นเหมาะสมมาจองใจผมเป็นของคุณ จองรับรองได้เลยนะ ผมบริการรับใช้ไม่ได้แม้นายอยากกินสปอนอยากร้องจะปัดให้ ตัวตรงนั้น ใจผมหัวใจผมว่างมานั่งผมนะให้คุณชี้นิ้วใช้นะแล้วแต่คุณนั้นจะกูหรือผม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนั้นผมนิยม เห็นเหมาะสมมอบใจผมเป็นของคุณ
เจ๊ครับขออนุญาตนะ
ครับ
ตอนเจ๊เต้นอ่ะเสียงเจ๊มัน drop ลง